สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินตำมาม่านำกันกับสาวอรัญค่ะ ตำมาม่านะคะ ตำมาม่า ใส่แซลมอน ใส่กุ้ง กินกับผักก็มีตามมีตามเกิดค่ะ แล้วก็มีผักของเมื่อวาน ต้มกระเจี๊ยบ ง่ายๆ นะคะ มาค่ะ มาทานข้าวกับสาวอรัญค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวอรัญหน่อยค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆ กับสาวอรัญค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้ะ เรานั่นสิ พากิน ลุยค่ะ ลุย แซลมอนค่ะ หมู ตรงนี้มันอยากเหนียว ตรงนี้มันเหนียว ถ้าสาวอรัญไม่ได้ทำไส้ ลิ้นพันกัน สาวอรัญไม่ได้ใส่น้ำส้มค่ะ ลืม มันเลยไม่กรอบ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ มีต้มกะหล่ำด้วยนะคะ กะหล่ำปลีต้ม มีต้มขะลวกตำใส่ด้วย บางวันสาวอรัญก็มอมมอม บางวันก็สวยสวย ลางมื้อก็ผู้ฮ้าย ลางมื้อก็ผู้ดีเด้สาวอรัญค่ะ เพิ่นว่าแม่นเด้เนาะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เดี๋ยวสาวอรัญสิลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ก่อนค่ะ ห่างหายหลายปี แซ่บๆ นะคะ กุ้งค่ะ กุ้งอยู่ในนี้แหละค่ะ โอ้ย กินแบบนี้ก่อนค่ะ ไม่ไหว กระเจี๊ยบเมื่อคืน แซลมอนสดๆ สาวอรัญมีแนวเว้าสู่ฟังค่ะ เอาไปนำ ตะกี้เรื่องแซลมอนเนาะ หลายคนเพิ่นสิเอิ้นว่าปลาส้มบ่ค่ะ น้องเพิ่นว่า พี่ๆ หนูอยากกินปลาส้ม ไปซื้อให้แหน่ว่าซั่น ข้อยก็ไปซื้อเอาปลาส้มปลาสวยพุ้นแล้วมาให้ ก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ จะคำกันค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้อง มาค่ะ สักคำค่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินอีกด้วยค่ะเนี่ย แซ่บค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์สาวรัญเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ สาวรัญขอลงคลิป จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย